สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับในการหาของฟรีชิ้นนี้นะครับ เป็นแบบดาวเคราะห์ติดบนหัวมีวงแหวนแล้วก็มีดาวล้อมรอบด้วยนะครับผมนะ บอกเลยว่าของชิ้นนี้น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็มีวิธีทำนะครับที่ผมจะสอนไว้นะครับให้ง่ายขึ้นเองนะครับในการหาของชิ้นนี้นะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ไปดูกันเลย อันนี้ครับก็จะเป็นหน้าตาแล้วก็ชื่อของแมปนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่ ขี้เกียจหานะครับผมนะแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มแจกของฟรีเนี่ยเลทๆแล้วนะครับผมนะก็รีบๆมาหากันเด้อ โอเคนะครับผมพอเข้ามาในแมปนะครับผมก็จะมาอธิบาย เบื้องต้นหรือคร่าวๆเลยนะครับผมสำหรับ ใครที่จะมาหาของชิ้นนี้นะครับผมนะแต่ว่ายังไม่ได้ดูของแรกๆของผมนะครับผมนะ ก็ แนวของเกมนี้นะครับจะคล้ายๆเกมแมป Pet Simulator นะครับผมนะ ส่วนถ้าใครไม่มีตัวละครครับก็ให้มาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ เพียงแค่คุณกดเข้าไปนะครับก็จะได้แล้วนะครับผมนะสำหรับตัวละครครับ พอเราเข้าได้มานะครับก็จะได้1ตัวนะครับฟรีเลยนะครับผมนะแนวเล่นนะครับก็คือจะเป็นการฟาร์มนะครับเป็นการฟาร์มเงินฟาร์มเหรียญอะไรอย่างนี้แนวคล้ายๆกับ Pet Simulator เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ ของที่เราจะมาหานะครับผมนะก็คือประตูหน้านี้เลย มันต้องทำการเตรียมนะครับเพชรนะครับประมาณ 20,000 กว่าๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็เตรียม เงินถั่วนะครับผมนะ 33,500 นะครับในการเปิดประตูถัดไปตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเพื่อที่จะได้รับของฟรี นะครับของวันนี้นะครับ นี่จะต้องใช้ 33,500 นะครับผมนะ เพื่อไปอัพตรงนู้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ มีตู้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะครับ เพราะว่าเป็นตัวใหม่นะ ลองสุ่มดูครั้งหนึ่งก็ได้ เปิดมาก็ โอเคนะครับ มีเท่าไหร่ก็ต้องใช้เท่านั้นแล้วนะครับ <laughs> พอดีว่าตังค์ไม่พอนะครับตอนนี้ก็คือโนเนทไปแล้วนะครับ โนเนทในส่วนของที่มันจะเป็นของฟรีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยานะครับผมนะสามารถเอามาบูตได้นะครับผมสำหรับใครที่เร่งรีบนะครับแล้วก็อย่าลืมมากดรับรีดีมตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะสามารถช่วยเราได้เยอะเลยนะครับในการหาเหรียญเองนะครับ ซึ่งมันใช้จำนวนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะมาบอกวิธีในการหาด้วยนะครับผมนะในวันนี้ เพราะว่ากว่าผมเนี่ยจะหาได้เนี่ยผมก็ต้องค้นหาวิธีหลายอย่างเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับว่ามันทำยังไง โอเคนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้ามือถือผมนะครับผมนะ ให้ทุกคนนะครับโหลดแอป Auto Click อันนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมนะ โอเคพอกดเข้ามานะครับ ก็กดตามผมได้เลย กดไปที่ตกลงนะครับ แล้วก็ไปที่ Auto Click แล้วกดใช้ Auto Click แล้วกดตกลง หลังจากนั้นเราก็กดย้อนกลับได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็กดอันแรกนะครับ จะเป็นตัวเดียวนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ จะเป็นหลายอย่างครับ จะเป็นตัวเลขนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันใช้ยังไงครับ บอกเลยว่าใช้ง่ายมากๆ โอเคนะครับ พอเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมนะ ให้ทุกคนนะครับ เอาไอ้ตรงนี้นะครับ มาวางไว้ที่กล่องนะครับผมนะ แล้วก็กดเริ่มต้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงเราก็จะตีกล่องไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ซึ่งกล่องเนี่ยมันจะ drop อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วมันก็จะลงมาเกิดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลย เนี่ยครับ พอมันตกลงมานะครับผมนะ Auto Click ของเราเนี่ยก็จะทำการคลิกเพื่อให้มอนเนี่ยไปตีของนะครับ เราก็จะได้ตังค์นะครับ โดยที่เราแบบว่าไม่ต้อง กดคลิกทั้งวันนะครับนะ บอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยได้เร็ว ซึ่งผมก็ใช้วิธีนะครับในการเบาแสงโทรศัพท์แทนนะครับนะ แบตจะได้ลดน้อยๆลงนั่นเองนะครับผมนะ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผม เป็นปัญหามากที่สุดนะครับ ในการทำนะครับ นั่นก็คือ มือถือร้อนเองนะครับ นี่ผมจับไม่ได้เลย ผมก็เอาผ้ามาจับนี่ ย้ายเปิดตู้เย็น เปิดฟิตออกมา แล้วก็มือถือยัดเข้าไป แล้วก็ไปตู้ โอเค จากนั้นเราก็รอ อย่างสบายดือสะดือโบ โอเคนะครับ หลังจากที่มือถือผมออกมาจากตู้เย็นแล้วนะครับผมนะ ตังผมเนี่ยก็แบบตั้งไว้แบบเยอะอยู่นะครับ ก็กดคลิกตรงนี้เพื่อเปิดด่านไปเลย พอดีว่าแช่ตู้เย็นนานนะฮะ ตังเนี่ยก็เลยมีค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้ค่าเงินก็น่าจะเยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็มาตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะให้ทุกคนนะครับ อัพตรงไหนก็ได้นะครับ อัพอันไหนก็ได้ตรงเนี้ยนะครับ ให้ตันนะครับ จะอัพ 1 2 3 4 5 อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็ผมจะอัพเป็นอันแรกนะครับผมนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแม่เหล็กนั้นจะดูดดีกว่านะครับ เวลาผมใช้ auto click เนี่ย เงินจะชอบกระจายไปทางอื่นนะครับ มันก็จะได้ดูดแม่เหล็กเข้ามาหาผมเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ ทำไว้เผื่อนะครับสำหรับของที่จะมาครั้งหน้านะครับ เผื่อมันต้องใช้นะครับ ผมนะครับก็จะกดอัพไปเลยให้ตันนะครับ ทีนี้ก็จะได้แบชด้านขวามาแล้วครับ ทีนี้เราไปเช็คของอวตารนะครับว่าเข้ากันหรือยังนะครับ แต่ส่วนใครนะครับผมนะที่ ของยังไม่เข้านะครับ ให้ทุกคนออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ ก็จะขึ้นแบชขึ้นด้านขวาไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปเช็คในอวตารได้เลยนะครับ เพราะว่าของก็น่าจะเข้าแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าเกมเนี่ยค่อนข้างบั๊กนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ของก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆทุกคน ก็อย่าลืมไปหากันนะครับผมนะสำหรับของลับนะครับ ก็ยังไม่เข้านะครับสำหรับ ของในแมปแบบนี้นะครับผมนะ ซึ่งถ้าเข้าเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับผมนะ บอกอีกทีนะครับ แต่ก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะครับผมนะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Boon_zaaa Channel ด้วยนะครับผม ส่วนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย